สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับเข้าสู่ ADDMOSS Channel นะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอนี้ครับ เรากลับมารีวิวครับ เจ้าคันนี้เลย Triton 4 ประตูตัวเตี้ยนะฮะ ซึ่งหลายๆคนนะครับก็ทักกันเข้ามานะทาง LINE ค่อนข้างเยอะเลย หรือไม่ก็โทรเข้ามานะครับ ก็มาสอบถามโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยทางช่องเราไม่ได้กลับมารีวิวไทรทันตัวเตี้ยนะครับ ก็มี เป็นในรุ่นอื่นๆนะครับ เพื่อที่เพิ่มความหลากหลายให้กับผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมในช่องเรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเรามาอัปเดตโปรโมชั่นนะครับ และที่สำคัญครับคลิปนี้จะไม่เหมือนคลิปรีวิวก่อนๆที่เรา ได้รีวิวกันเข้ามาครับ เพราะว่ามีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเข้ามาเพิ่มเนี่ย2ชิ้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมรีวิวในวันนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับที่ทางช่องเราได้มีการลงไว้นะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มกันด้วยที่กระจังหน้านะฮะกระจังหน้าตัวนี้ยังเป็น S Sporty เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับชุดแต่งก็ยังจะเป็นครอบกระจังหน้านะครับสีดำนะครับพร้อมสีแดงแบบนี้นะครับตัดสลับกันนะครับส่วนตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับก็ยังเป็นทรงเดิมอยู่นะครับหรือนะครับหลายๆท่านนะครับที่ทักเข้ามาเนี่ยผมก็มีส่งรูปนะครับในส่วนของสเกิร์ตเข้าไปให้ดูค่อนข้างเยอะนะครับก็จะมีของ Rider M ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตัวนั้นก็จะมีไฟ Daylight นะครับที่สเกิร์ตด้านล่างให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับราคาก็เหมือนกันเลยโปรโมชั่นก็ตัวเดียวกันเลยนะครับสำหรับ ถัดมานะครับที่ผมได้บอกไว้เมื่อต้นคลิปนะว่ามีอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเป็นอยู่ในส่วนของด้านหน้านะครับที่ฝากระโปรงนะครับเพราะว่าตัวนี้เราได้มีการทำการบ้านมาค่อนข้าง เยอะนะครับตั้งแต่เปิดช่องมาเพราะว่าลูกค้าเนี่ยขอมากันค่อนข้างเยอะนะครับก็ตัวนี้เรามีการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับในส่วนของแผ่นกันความร้อนที่ฝากระโปรงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ Mitsubishi ของแท้เลยนะครับแล้วนอกจากนั้นครับเราไม่ต้องใช้ ที่เปิดตัวนี้แล้วนะครับเพราะว่าเราได้มีการเสริมตัวโช้คฝากระโปรงหน้ามาให้กับลูกค้านะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับที่จะออกรถกันตั้งแต่วันนี้เลยนะครับเราจะมีติดตั้งชุดนี้เพิ่มเข้าไปในโปรโมชั่นที่ทำให้กับพี่ๆทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับแล้วก็ถัดมานะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านข้างกันบ้างนะครับว่ามี ชุดแต่งล้อแม็กลายไหนนะครับเดี๋ยวเราไปอธิบายทีละส่วนเลยด้านข้างนะครับก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับมีเพิ่มเติมเข้ามานะเป็นลวดลายสติกเกอร์ของ S Sporty เข้ามานะครับที่ด้านหน้านะครับปกติเราจะมีให้ด้านหลังนะช่วง กระบะท้ายนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เพิ่มลวดลายเพิ่มเข้ามาให้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะเรามีพิเศษนะครับ ก็คือด้านข้างของประตูทั้งสองฝั่งเนี่ยเราก็มีแถมสติกเกอร์ให้ฟรีนะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบก็ จะไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับรวมถึงตัวสติกเกอร์ Kevlar ที่ฝากระโปรงหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราก็มีให้กับพี่ๆได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับคันนี้นะ ติดตั้งล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลายใบพัดนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับล้อแม็กก็จะมีให้ลูกค้าได้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับสำหรับใครนะครับที่ทักเข้ามานะครับ ก็ สอบถามได้นะครับว่าแม็กตัวนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ยางเท่านี้นะครับสเปคยางเท่านี้นะครับ เราก็บอกให้ชัดเจนนะครับทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังกันบ้างว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างครับไปดูนะครับ ก็จะมีสเกิร์ตนะครับ ด้านท้ายติดมาให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ระหว่างที่เราถอยจอดนะครับสำหรับโปรโมชั่นที่เรามาให้วันนี้เนี่ยก็จะเพิ่มนะครับในส่วนของกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ รวมถึงเซ็นเซอร์ถอยนะครับ และนอกจากนั้นครับชุดแต่ง sporty เนี่ยก็จะมีตัวสปอยเลอร์หลังติดให้ที่หัวกระบะ แบบนี้ให้พี่ทุกคนเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าที่สำคัญนะครับไททันตัวนี้ก็จะเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับใครที่ เคยดูคลิป ไททัน4ประตูยกสูงนะผมจะเน้นย้ำบอกว่าด้านหลังเขาจะมีตัวผ่อนแรงให้นะครับ แต่ว่าในรุ่นนี้ที่เป็นตัวเตี้ยจะไม่มีตัวผ่อนแรงตัวนี้ให้นะครับ จะแยกชุดกันนะครับ โปรโมชั่นก็จะคนละแบบกันนะครับ liner ก็ติดให้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดภายในกันบ้างครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนทักเข้ามาถามนะครับ บอกกันเป็นเสียงเดียวเลยว่านอกจากภายนอกสวยแล้วนะครับ ภายในที่ให้มาเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีที่ไหนให้แบบนี้นะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ อย่างที่บอกพี่ๆไว้เมื่อสักครู่นะครับว่าพามาดูด้านในนะครับ ด้านในตัวนี้นะครับ หนึ่งเลยนะครับเราจะมีเพิ่มกล้องบันทึกหน้ารถให้นะครับ นอกจากกล้องมองหลังที่เราพาพี่ๆทุกคนไปชมกันแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ เปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับ ตัวด้ายเองก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็เลือกได้นะ ด้ายแดงด้ายดำนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัวด้านหน้าจอ Android นะครับ ตัวนี้เสริมจอ Android เข้ามาให้นะครับ ก็สามารถเล่น YouTube นะครับ เปิดเพลงฟังเพลงผ่าน YouTube นะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ หรือว่าเลือกดู Google Map ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าจอเดิมเนี่ยเป็นวิทยุ True Din นะครับ มันก็จะเชื่อมต่อได้เล็กน้อยนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นจอ Android ให้นะครับ ก็สามารถใช้งานนะครับได้ หลากหลายรูปแบบนะครับ เวลาเดินทางระยะไกลก็ไม่เมื่อยล้านะ มีระบบ Entertain ในรถยนต์ให้กับ ทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยฮะวันนี้ก็คือจัดเต็มให้กับพี่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นนะครับว่าอุปกรณ์ทั้งหมดเหล่านี้นะครับ แถมกันอยู่ในราคาดาวเริ่มต้นเท่าไหร่ และผ่อนเท่าไหร่เดี๋ยวตามไปดูเลยครับทั้งหมดนะครับที่เรามารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันในวันนี้นะครับอุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกและก็ภายในนะครับวันนี้ครับเราทำโปรโมชั่นมาให้พี่ๆนะครับดาวเริ่มต้นที่
ครับแล้วก็
39,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ผ่อนนะครับยาวสุดครับ7ปีนะฮะอยู่ที่ 9,000 ไปปลายๆนะครับถึง 10,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วชอบคลิปนี้นะมีอุปกรณ์เสริมให้ด้วยนะครับ2ชิ้นนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ผมไป ทำการดูมาแล้วว่า ควรที่จะมีอะไรเพิ่มเติมมานะครับเพราะว่าบางครั้งบอกโอ้โหจัดเต็มแล้วก็จัดเต็มอีกนะครับก็วันนี้นะครับประมาณนี้นะฮะที่เราเอามาฝากพี่ๆกันนะครับในวันนี้ ก่อนอื่นที่จะจากกันไปในวันนี้ครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ เดี๋ยวคอยดูกันว่านะครับคลิปวิดีโอหน้านะครับเราจะมารีวิวรถรุ่นไหนให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมกันถึงท้ายคลิปแบบนี้นะครับก็ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ